สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนรางวัลที่หนึ่งรับคนเดียว สี่สิบสอง ล้านออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยมีผลการออกรางวัลดังนี้รางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาทออกเลขเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปดรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลละ สี่พัน บาทออกเลขเก้าสี่สองและศูนย์หกหนึ่งรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลละ สี่พัน บาทออกเลขห้าศูนย์เก้าและสี่แปดห้ารางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลละ สองพัน บาทออกเลขสามศูนย์ล่าสุดเพจพรรณรายมังกรฟ้าราชบุรีได้โพสต์ข้อความระบุว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ที่มังกรฟ้าจำนวนเจ็ดใบปังสุดๆคนเดียวเหมารางวัลที่หนึ่งจำนวนเจ็ดใบทีมงานมังกรฟ้าทุกคนขอแสดงความยินดีกับเจ้าของรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะเรียกได้ว่าปังมากๆรับคนเดียวไปเลย สี่สิบสอง ล้านบาทอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ